สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ ข้าวใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สายพันธุ์นี้ อีก 2-3 วันครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็พาพี่น้องมาเก็บพันธุกรรมนะครับผม ในช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันเลยนะครับผม ครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับ มีชื่อว่าข้าวเจ้า พวงสูงนะครับผม นี่ป้ายนะครับผมป้ายชื่อ ข้าวเจ้าพวงสูง นะครับปลูกวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับผม ตกกล้าก็นับย้อนไปต้นเดือนมิถุนายนนะครับผม นี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเหลืองแล้ว นะครับ ก็มีเริ่มมีนกหนู มาแคะนะครับผม อันไหนที่ออกรวงไม่พร้อม กับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะตัดข้าว ต้นนั้นออกไปนะครับผมมีไม่เยอะนะครับสำหรับข้าวเจ้าพวงสูง นะครับ มาดูลักษณะของ ลำต้นกันนะครับผม รวงก็เป็นพวงนะครับ ตามชื่อมันนั่นแหละ นะครับผมเป็นพวง เป็นพวง ความสูงของ ลำต้นนะครับผม มาดูกันเลย170 เซนเองครับผม ความสูงของต้น70 เซนนะครับผม การ ทรง การแตกกอเนี่ยก็ระดับปานกลางนะครับ ทรงกอตั้งตรงนะครับผม ลำต้นแข็ง นะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ใบ ขอบ ความกว้างของขอบใบนี้ก็1 เซนนะครับมีใบน้อยนะครับใบไม่เยอะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ ข้าวเจ้าพวงสูงนั้นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูอีกใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ ก็ เมล็ดก็จะเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม จับเมล็ดก็ทีอยู่ นะครับ ส่วนต้นที่กำลัง ออกดอกเกสรก็คือมีส่วนน้อยเราก็จะตัดทิ้งไปนะครับ ข้าวเจ้าพวงสูงเราได้มาเป็นปีที่2แล้วนะครับผม ก็ เราก็จะปลูกต่อไปอีกนะครับ ต้องปลูกศึกษา ดูไปอีกว่า พวงสูงดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีนะครับผมของกลุ่มการข้าวนี่ไม่มีข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากมหาวิทยาลัย พะเยานะครับผม ได้ท่านอาจารย์ได้ อนุเคราะห์แบ่งปันเมล็ดมาหนึ่งซองนะครับผม ก็มาขยายแล้วก็แบ่งปันกับสมาชิกนะครับ มาขยายนี่อันนี้เป็นปีที่2ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม การแตกกอไม่ค่อยดีก็เพราะว่า เรามีหญ้าเยอะนะครับผมเป็น แล้งจัด ทำให้หญ้าขึ้นนะครับไม่สามารถคุม เอาน้ำคุมวัชพืชได้นะครับก็ตามเลยครับผม วันอาทิตย์นี้นะครับ สายพันธุ์นี้สายพันธุ์แรกนะครับก็จะเก็บเกี่ยว นะครับผม สายพันธุ์นี้อยู่ในชุด100สายพันธุ์นะครับท่าน พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับเราก็มีแบ่งปันเป็นแบบซองนะครับให้ท่านไปขยาย นะครับเอาไปปลูกขยายอ่ะมันอาจจะเหมาะพื้นที่ของท่านนะครับผม ของเราก็ปลูกมาก็ ไม่มีโรคนะครับไม่มีแมลงรบกวนครับมีแต่นกกับหนู นะครับเพราะว่ามันออก จากก่อนเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับเรามี ลิงก์ติดต่อนะครับใต้คลิปนะครับผม ไม่ว่าเป็นช่องทางของเพจวรินทร์ฟาร์มช่องทาง LINE แอดนะครับผม แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับสามารถ จะติดต่อสอบถามนะครับเราก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนด้วยกันนะครับ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย นะครับเพียงเราแค่ลงมือทำนะครับลงมือทำลงมือปลูก ข้าวที่เราอยากจะปลูกนะครับผม พวงสูงนะครับข้าวเจ้าพวงสูงนี่เป็นพวงครับ นี่ก้อนนี้ เป็นพวงสมชื่อนะครับข้าวเจ้าพวงสูง นะครับ ขอฝากข้าวสายพันธุ์นี้ไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ ใต้ล่างคลิปนะครับมีช่องทางให้ท่านติดต่อนะครับ ตกกล้าเพียง1ขีดเท่านั้น เย่สายพันธุ์นี้จะเกี่ยวก่อนเพื่อนแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดกำลังใจกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ต่อจากนี้ไปจะมีคลิปพันธุ์ข้าวที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวหลายสายพันธุ์นะครับเราจะนำเสนอเป็นคลิป ต่อไปนะครับเป็นสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ไปเลยนะครับผมมันจะไม่มั่วถ้าเอาหลายๆสายพันธุ์มารวมอยู่ในคลิปเดียวเดี๋ยวพี่น้อง งงนะครับ เวลาค้นหาเวลา อยากจะดูมันก็หายากนะครับผมเอาเป็นสายพันธุ์ของใครของมันเลย นะครับผม ขอบคุณครับ